ไปเดินต่อเร็วลูก เดินต่อเร็ว เดินต่อเลย ทางนี้ทางนี้ เดินออกกำลังกายกันต่อครับ รอบที่สอง ไหน เครื่องปั่นน้ำ ได้รอบที่สองแล้ว น้องดวงตะวัน เดินทนมากเลย เก่งมาก เดินได้สองรอบแล้ว ก็ไกลก็ไกลอยู่นะครับเพื่อนๆ รอบสวนทนเนี่ย บรรยากาศ มาเดินตอนเย็น อากาศน่าจะดีมากกว่านี้ มาเลือกขนม ข้างในสวนทนจะมี ข้างๆมีร้านขายของชำ ขนมเยอะแยะ อืมได้ขนมแล้ว โอ้ น้ำพุ ไปดูไปดู เห็นน้ำพุ <laughs> น้องดวงตะวันอยากไปดูแล้ว อืม อย่าเข้าไปนะ บรรยากาศสุดยอด